สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีเช้าวันหวยออกครับทุกท่าน มาครับ มาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรสอง เลขเด่นสี่ตัวของแอดฝน สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ งวดที่ผ่านมามีเลขสามนะครับที่เข้าตำแหน่งหลักหน่วย หวยออก ห้าศูนย์สาม งวดใหม่ก็ใบนี้ทุกท่าน สิบหกทับเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นสองตัวรูปแบบนี้ งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ เจอมาก็ ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ งวดใหม่ สูตรนี้คำนวณได้หนึ่งกับห้าทุกท่านหนึ่งกับห้า งวดที่ผ่านมาได้สามกับเจ็ดนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่านไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง วิ่งตัวเดียวนะครับของแอดคานงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่านคำนวณได้เลขสอง หวยออกห้าศูนย์สามแปดเก้าไม่มีเลขสองนะครับ ทางได้เลขสามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่งงวดใหม่ได้เลขเก้าทุกท่านใบฝั่งทางขวาสุด มาลุ้นกันครับเก้าจะมาไหม ตามนี้ทุกท่านแนวทางตัวเดียวแอดคานนะครับ สิบหกทับเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ของแอดพนัชกร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้เจ็ดกับแปดก็ มีแปดนะครับลงไปล่าง ส่วนเลข ชอบชอบส่วนตัวตรงนี้หลุดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณเลขวิ่งบน วิ่งบนล่างของอาจารย์ได้ สองกับหนึ่งนะครับสองกับหนึ่ง ชอบชอบส่วนตัวก็จะมีหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด สองสี่เจ็ดแล้วก็สองสามเจ็ดทุกท่าน หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองสี่เจ็ดแล้วก็สองสามเจ็ด แนวทางของแอดพนัชกร มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบิวนะครับอาจารย์บอกว่า ข้าวกล้องนะครับแจ้งมา ให้เด่นที่เลขห้าทุกท่านให้เด่นที่เลขห้า วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมชอบอย่างไรก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบนของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน แนวทางครบบนของอาจารย์ก็มีศูนย์มีสามแล้วก็มีห้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณครบบน งวดใหม่ได้เลขเด่นหกตัวมีเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด ด้านล่างอาจารย์บอกว่าบนตัดได้สี่ตัวนะครับ ก็คือตัดเลขสอง สาม สี่ แปดไปทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอ ไปมัดรวมเข้าคู่กันดู ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสนบนรูปภาพทุเรียนเลขเด่น สองตัวของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีห้าศูนย์สามมีแปดลงไปล่าง งวดก่อนหน้านั้นก็หลุดนะครับไม่มีศูนย์สี่มีห้าไปหลักร้อย ต่างด้วยเลขสองงวดตามที่เห็นเลยทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้สามกับเจ็ดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เด่นสอนอบนเลขเด่นสองตัวรูปภาพทุเรียน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับสอนอล่างอินทผลัม งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่านคำนวณได้หกกับเจ็ดหวยออกแปดเก้า งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับมีเลขหนึ่งงวดที่ออกสามหนึ่ง งวดใหม่ได้ห้ากับหกทุกท่าน ตามนี้นะครับเด่นสอนอล่างเลขเด่นสองตัว ของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนของอาจารย์คูเมืองนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวมีห้าหกสี่ทุกท่านห้าหกสี่ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเส้นหมี่นะครับเป็นแนวทางบนทุกท่านสิบหน่วย สูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้าหลักหน่วยได้หนึ่ง สาม แปด เก้า สิบ สาม สี่ ห้าหน่วยหนึ่ง สาม แปด เก้า ต่อมาก็จะเป็นชุดจับคู่นะครับ ข้อมูลส่วนด้านบนตรงนี้มีสาม หนึ่ง สาม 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 แปดแล้วก็สาม เก้า ด้านล่างมีห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปดแล้วก็ห้า เก้าทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณ ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดคนบางระจัน สูตรคำนวณของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ก็จะมีชุดที่ อาจารย์ตัดทิ้งไปให้แล้วด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง สี่ ห้า สาม สอง สาม ห้าแล้วก็สาม หกทุกท่าน อาจารย์บอกว่าเป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลบนทุกท่าน สูตรคำนวณเลขวิ่งได้สองกับเก้า เด่นบนสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามก็ได้เรียงดูเอานะครับ ส่วนแนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์ อยู่ในส่วนตรงนี้มีหก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เลขชุดสามตัวก็จะมีบางส่วนนะครับที่อาจารย์ตัดทิ้งไปให้ ก็จะเหลือเป็นชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้คุณผู้ชมต้องแคปหน้าจอเอานะครับแล้วก็ ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม แนวทางของแอดคนบางระจัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์บอกว่าถ้าสามล่างสูตรดังมาจริง เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มีสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม เก้าเลือกตัวที่ชอบ ส่วนใบฝั่งทางขวานะครับเป็นข้อมูล ที่อาจารย์บอกว่า คัดมาได้เท่านี้นะครับก็จะมี เลขแปด เก้า สี่ ศูนย์ หกทุกท่าน หาตัวคัดมาได้เท่านี้นะครับ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก ถ้าถามยายนะครับความชอบส่วนตัวของยายก็คือเลขเก้ากับเลขสี่ จับเข้าคู่ได้เก้า สี่นะครับตรงนี้เอาแปดมาเสียบทุกท่านก็ได้แนวทาง ชุดสามตัว ก็คือแปด เก้า สี่นะครับแปด เก้า สี่ ต่อมาก็จะเป็นอีกสองใบนะครับผมรวมมาให้ใบฝั่งทางซ้ายเป็นข้อมูลชุดพิเศษสองตัวบนลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้นเพิ่มเติมก็คือใบฝั่งทางขวา เป็นแนวทางวินสามตัวบน เลขวินของอาจารย์ได้แปดเก้าสี่หกศูนย์นะครับ จับวินก็คือ แปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่เป็นชุดเด่นทุกท่าน ชุดรองก็มีแปดสี่ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่แล้วก็สี่อ่าหกสี่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมอ่าขยายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับใครชอบใครตามแนวทางของแอดยายผา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางศิษย์เก่าวนงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนหลุดนะครับส่วนข้อมูลล่างเลขเด่นได้แปดเข้าอยู่ครับแต่ว่าเลขชุดไม่มีแปดเก้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นบนของอาจารย์ได้หกกับหนึ่งนะครับเลขชุดก็อยู่ด้านล่าง ต่อมาข้อมูลล่างครับเด่นห้ากับหกเลขชุดก็มีแปดห้า แปดหกแล้วก็ห้าหกนะครับ ศิษย์เก่าวน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างของแอดเด็กตากงวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆนะครับ มีแปดเก้างวดก่อนหน้านั้นก็เข้าตรงๆมีสามหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน จัดไปครับ สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดเต็มล่างแอดเด็กตาก ดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศนะครับข้อมูลชุดสามตัวได้เจ็ดสี่เก้า แปดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งหก ด้านล่างมีสามสอง สามศูนย์แล้วก็หกสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแอดใบเขียวแอดใบเขียวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดก่อนหน้านั้น มีล่างนะครับที่เข้างวดที่ออกสามหนึ่งหนึ่งสาม งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็ตามนั้นข้อมูลบนก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับส่วนข้อมูลล่างมีสองเจ็ดกับสองแปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ